พบกับผม Toze Channel ครับกับไทยแลนด์แบ็กที่สุดขีดตอนนี้ผมอยู่ที่วัดสามวิหารครับ <coughs> ตำบลหัวรออำเภอเมืองจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นี่นอกจากด้านนี้แล้วครับ ยังมีด้านนี้ด้วยครับ <coughs> ใช่ครับแล้วมีป้ายบอกอยู่ถ้าเป็นทางด้านนั้นจะเป็นอุโบสถหลวงพ่อทอง ด้านนี้วิหารหลวงพ่อขาว แล้วไปนี้วิหารพระนอน นะครับห้องน้ำไปทางซ้ายมือ อ่านี่ เห็นชัดเจนแต่เมื่อกี้ผมเดินไม่ได้เพราะฝนเริ่มตกแล้วด้วยตกเบาๆนะครับ โอ้ ใช่ ด้านเนี้ย ใช่ครับมุมนี้สวยมากมุมนี้สวย อืมนี่ก็ สวยเหมือนกันครับ ตรงนี้ อื้อฮือ อื้อฮือวิหารพระนอนอยู่ด้านนี้ ใช่ใช่ อื้อฮือ โอ้โฮสวยครับ สวยเลยครับมี ฝั่งนี้ด้วย อืมช่องด้านข้าง ใช่ครับ <coughs> ใช่ ใช่ อื้อฮือ สวยมากครับ ใช่ อื้อฮือ ใช่โอ้โฮด้านนี้ลงมาปกคลุมด้วยครับ อื้อฮือ ได้ประมาณนี้นะครับ โอเค สั้นๆกับวัดสามวิหาร นะครับช่วงนี้พักก่อนสักครู่หนึ่งครับช่วงหน้าพบผมต่อกับไทยแลนด์แบ็คเที่ยวสุดขีด เสียวๆเสี่ยงๆเหมือนกันครับ ผมไม่รู้จะมีฝนมาอีกหรือเปล่ามีตกมาหน่อยหนึ่งครับเมื่อสักครู่นี้ ตอนนี้ก็เริ่มเบาลงแล้วก็ พร้อมถ่ายรูปต่อได้เลยครับ